ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสเดินทางเข้ากรุงเทพอีกครั้งนะครับ ก็ อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะในความ เจริญของกรุงเทพตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์มุ่งหน้าไป สาทรสีลมครับบังเอิญผม มีธุระที่ต้องไปที่ โรงพยาบาลจุฬานะครับก็เลยต้องใช้ถนนเส้นนี้นะครับในการสัญจร ก็ถือโอกาสนี้ครับทำคลิปให้เพื่อนๆที่อยู่แดนไกลครับ ที่อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพนะครับเห็น ความเจริญของบ้านเมืองเรานะครับว่าโอ้ ยิ่งใหญ่ไม่แพ้นะครับไม่แพ้ชาติใดใน ในโลกนะครับนะโดยเฉพาะ เพื่อน เพื่อนบ้านที่อยู่ รอบๆประเทศเรานะครับนะ ครับนี่คือความเจริญของกรุงเทพ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกรุงเทพนะครับเนี่ย เส้น ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานตากสินนะครับมุ่งหน้าไปสาทรสีลม ย่านนี้ก็ถือว่าเป็นย่าน ที่เจริญครับ ราคาที่ดิน ไม่ต้องพูดถึงครับตารางวาละล้านขึ้นนะครับอันนี้ไม่รวม ก่อสร้างนะครับถ้ามีอาคารก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับนะ ก็ตึกแต่ละตึกที่เห็นนี่ห้องห้องหนึ่งก็ ตั้งแต่หลักล้านขึ้นจนถึงร้อยล้านก็มีนะครับบางตึกนะครับนะบางห้องนะครับ ก็ยิ่งใหญ่นะครับ ก็เพื่อนบ้าน รอบๆประเทศบ้านเราก็ ชื่นชมประเทศไทยนะครับนะว่า มีความสามารถมีความเจริญนะครับ พัฒนาประเทศไปได้ รวดเร็วนะครับ ผมเคยไปอยู่ทางชายแดนตามป่านะครับประมาณเดือนนึง อยู่จนลืมกรุงเทพอยู่จนลืมทางภาคตะวันออกนะครับนึกภาพไม่ออกพอกลับเข้ามา กรุงเทพอีกครั้งนี่โอ้โหผมตกใจเลยนะครับนะ มันมันแปลกอ่ะมันเหมือนคนละอยู่คนละประเทศอยู่คนละโลกครับนะเข้ามาในกรุงเทพแล้วโอ้โห ต้องร้องโอ้โหนึก ก็ต้องนึกถึงความ ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยเราก็ ครับแน่นอนเหมือนกันครับ ภาพที่เห็นนี่ถ้าเกิดว่าเป็นคนกรุงเทพหรือ บริเวณใกล้เคียงกรุงเทพก็จะจะดูว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็ เป็นเรื่องชินชานะครับในในการเห็น แต่สำหรับคนต่างจังหวัดนะครับที่อยู่ตามไกลๆครับที่ ไม่เคยเข้ามาเหยียบย่ำกรุงเทพนี่ คงจะเหมือนผมแล้วครับนะก็ เข้ามาครั้งแรกนี่ผมก็โอ้โห ตะลึงเหมือนกันนะครับในความเจริญสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมามาแล้วเห็นจริงๆนี่ก็คงจะเช่นเดียวกับผมนะครับ ก็ดูแล้วครับเนี่ย ทางรถไฟเสาแต่ละต้นนี่ การก่อสร้างนี่ เป็นล้านๆนะครับนะต่อต่อเสาแต่ละต้นนะครับ ลองคิดดูว่า ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ เฉพาะทางรถไฟก็มหาศาลทางด่วน แล้วก็ตึกที่เราเห็นเนี่ยครับเนี่ย ว่าต้องใช้ เงินเท่าไหร่นะครับ ขนาดเราจะสร้างบ้านหลังเล็กๆจะเอาปูนเอา ดินเอาทรายมาเทลานหน้าบ้านสักนิดนึงยังบางทีเรายังไม่มีเงินจะทำกันนะครับแล้วนี่ดูครับเนี่ยเพื่อนๆดูลองจินตนาการไปครับเนี่ย ว่ามูลค่าทรัพย์สินที่เราเห็นเนี่ยนี่เพียงส่วนเดียวนะครับของที่ผมถ่ายทำเนี่ยถนนเส้นเดียว และกรุงเทพเนี่ยครับยังมีอีกมาก นี่ที่เห็นคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูครับว่า มูลค่าทรัพย์สินที่เราเห็นเนี่ยจะขนาดไหนลองจินตนาการดู เนี่ยครับ ดูอย่างตึกกรุงเทพ ตึกมหานครนะครับเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย มูลค่า มหาศาล นึกไม่ออกเลยครับว่ามันเท่าไหร่นะครับเยอะมากครับ ก็คิดง่ายๆเราเนี่ยเราจะสร้างบ้านหลังเล็กๆราคาแสนสองแสนยัง ยังบางทียังไม่ทำไม่ได้ครับนะแล้วนี่มูลค่าเนี่ย มาลองมาเทียบดูนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ ห่างไกลนะครับที่ไม่เคยเข้านี่ได้ดูคลิปนี้ก็ ไม่ต่างกับผมนะครับนะ ยิ่งเข้ามาครั้งแรกนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยหลับไม่ลงเลยครับ ต้องตื่นอย่างเดียวดูอย่างเดียวตกใจครับ ในความเจริญก้าวหน้านะครับของประเทศไทยเรานะครับ ครับสิ่งอำนวยความสะดวกมีมากครับนะ รถไฟฟ้า รถส่วนตัวนะครับ นี่ครับแปลกตามากเลย ถ้าใครไม่เคยเห็นแล้ว มาเห็นครั้งแรกนี่ นั่งไม่ติดอะครับนะผมว่านะครับแถวนี้ก็สาทรสีลมครับ พื้นที่ดินนี่ไม่ต้องพูดถึง มหาศาลครับ เนี่ยเพื่อนๆลองนึกดูครับเนี่ย ตึกแต่ละตึกถนนแต่ละถนนนะครับ ทางรถไฟเนี่ยต้องใช้อิฐใช้หินใช้ปูนใช้ทรายเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่นะ เอามากองรวมกันที่นี่ครับ ย้ายภูเขาเป็นลูกๆมาอยู่กรุงเทพเนี่ยโอ้โห แน่นอนครับแผ่นดินทรุดแน่นอน ดูสิครับเนี่ยครับมากองรวมกัน พื้นที่ในกรุงเทพก็ไม่ใช่ว่าพื้นที่ ดินหินแข็งที่ไหนครับ ดินชุ่มน้ำครับนะ แล้วก็เอาอิฐหินดินทรายมากองรวมกัน ก็คงไม่อีกกี่ปีครับ คงน้ำท่วมครับ น้ำทะเลเข้าถึงหมดนะครับนะ ก็เตรียมตัวอพยพกันได้เลยครับนะ เพื่อนๆที่อยู่ทาง เหนืออีสานทางโน้นไกลๆก็ไม่ต้อง อิจฉาครับนะ เดี๋ยวเขาก็ตามไปอยู่ ด้วยครับนะ เพราะว่าทางนี้น้ำท่วมหมดแล้ว ก็เอาอิฐย้ายภูเขาเป็นลูกๆมามารวมมาทิ้งไว้ในกรุงเทพนี่ครับ นี่ครับ ทั้งเหล็กทั้งอิฐหินดินทราย ครับ ดูครับ ดูแล้วจินตนาการนะครับ ถึงจะเห็นภาพนะครับนะ นึกไป ยิ่งใหญ่มากครับ ดูครับแต่ละแท่งนะครับนะ แล้วมีไม่รู้กี่พันแท่งในกรุงเทพนะ แท่งหนึ่งก็ หลายร้อยห้องนะครับนะ คิดดูเพื่อนๆ ก็นี่คือความเจริญนะครับ ความร่ำรวยของประเทศไทยเรานะครับ สามารถ สร้าง สิ่งต่างๆได้ยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ชาติใดในอาเซียนเลยนะครับนะ แล้วก็ที่อื่นๆด้วยครับนะ ก็ ก็ประเทศไทยเราก็ไม่ไม่ด้อยความสามารถนะครับ ผมว่านะ เพื่อนๆที่ ที่คิดว่าประเทศไทย ไม่มีความสามารถก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ครับนะ ดูสิครับเนี่ยครับ พม่าลาวกัมพูชามีแบบเราไม่มีนะผมว่าไม่มี ของเรานี่แน่นอนครับ นี่ขนาดรัฐบาลมีการทุจริตคอร์รัปชันก็ ยังทำได้ขนาดนี้ก็โอเคอยู่นะ ถนนหนทางกว้างขวางหลายเลน มีทุกเทคอนกรีตตลอดครับถนน ไม่ว่าในกรุงเทพหรือต่างจังหวัดครับ แทบจะ ไม่มีดินให้วิ่งแล้วครับประเทศไทยนะ หายากเว้นแต่จะเข้าไปในสวนในในไร่ในนาจริงๆนะครับนะ เงินมหาศาลมากเลยครับประเทศไทยเรานี่ไม่ธรรมดาครับ ดูครับเนี่ยทางรถไฟนี่มีทั่วกรุงเทพนะ เสาแต่ละต้นก็ใช้เงินก่อสร้างก็เฉพาะค่าเสาอย่างเดียวก็ลองลองคิดดูครับนะ แล้วตึกมีกระจายอยู่ทั่วหมดนะครับพื้นที่กรุงเทพ นะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วก็ถ้าเกิดได้มาดูจริงก็นะก็คงไม่ต่างกับผมนะครับนะ ขนาดผมก็ เข้ากรุงเทพก็ บ่อยๆอยู่ครับนะแต่ก็ยัง ก็ยังตื่นตาตื่นใจนะครับนะ เพื่อนๆที่ไม่เคยเข้ามาเลยในทั้งชีวิตนี่รับรองเข้ามานี่ คงไม่ต่างกันครับนะ ถนน เต็มไปด้วยรถนะครับนะ อันนี้ คอนโดจะเยอะหน่อยเพราะว่า มันมีทางรถไฟนะครับ รถไฟลอยฟ้า สร้างขึ้นมาก็ขายได้หมดครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว มีโอกาส ผมไป ที่อื่นๆของกรุงเทพก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆที่อยู่แดนไกลได้ ได้ชมนะครับนะ ก็ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือพื้นที่ใกล้เคียงก็อาจจะมองเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าเห็น แทบทุกวันนะครับ แต่เพื่อนๆที่อยู่ ตามชนบทนะครับพื้นที่ห่างไกล หลายคนก็ ยังมีเยอะนะครับที่ไม่ไม่เคยเข้ามาเหยียบในกรุงเทพนะผม ผมคิดว่าอย่างนั้นครับถึงมาก็ ก็น้อยครั้งนะครับนะ ทั้งชีวิตจะมาสักครั้งสองครั้ง หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับนะบางคนก็ไม่ได้มาเลย ก็ได้ชมคลิปนี้แล้วก็ ก็ถือว่าได้ประโยชน์นะครับ ดูความแตกต่างระหว่างกรุงเทพกับบ้านเรานะครับนะ การก่อสร้าง ต่างๆ โดยเฉพาะตึกถนน ทาง ยกระดับทางรถไฟลอยฟ้าใต้ดินนี่ยังมีใต้ดินด้วยนะครับไม่ใช่มีบนบกอย่างเดียวครับเนี่ยมุดใต้ดินก็มี ครับ ก็ อย่าดูถูกประเทศไทยนะครับนะเพื่อนๆนะ เราก็ยังเหนือกว่าเพื่อนบ้านหลายประเทศเลยนะครับนะ ในความเจริญนะครับ บางครั้งอาจมีการทะเลาะกันบ้างนะ ในรัฐบาลก็เป็นเรื่องปกติครับ ผลประโยชน์ไม่ลงตัวกัน ก็ ช่างหัวมันนะครับนะ ก็เพื่อนๆดูคลิปนี้ก็ดูแล้วก็จินตนาการนะครับนะว่ามัน จริงอย่างที่ผมพูดไหมเนี่ยครับ เนี่ยคอนกรีตเท่าไหร่เหล็กเท่าไหร่นะครับเนี่ยค่าแรงเท่าไหร่นะ เราจะสร้าง เทปูนหน้าบ้านสัก สองสามตารางเมตรบางทียังไม่มีเงิน ไม่มีเงินจะเทจะทำนะครับนะ เนี่ยครับแล้ว เนี่ย เท่าไหร่ครับเนี่ยถนนเนี่ยกว่าจะเป็นถนนยกระดับเนี่ยต้องใช้ อิฐใช้หินใช้ปูนเท่าไหร่ใช้แรงงานเท่าไหร่นะครับเนี่ยลอง คิดกันเล่นๆนะครับเพื่อนๆว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะครับเงิน ที่เห็นก็เพียงส่วนเดียวนะครับ อีก ร้อยส่วนพันส่วน เท่าไหร่นะครับนะ ดูดิครับเนี่ย ห้องแต่ละห้องตึกเนี่ยเป็น ล้านๆขึ้นทั้งนั้นนะครับนะ หลักล้านต้องหลายสิบล้านเลยครับ เนี่ยแท่งแท่งหนึ่งเนี่ยเป็นโอ้โห เนี่ยนะ บางทีเราจะเช่าห้องเดือนหนึ่งพันสองพันยังไม่มี เงินจ่ายครับเนี่ยนะแล้วเนี่ยเงินเท่าไหร่ครับเนี่ย คือแต่ละห้องนี่มันโอ้โห ต้องร้องโอ้โหครับนะร้องอย่างอื่นไม่ได้อะ โอ้โหเงินเอาที่ไหนมาสร้างกันนักเนี่ยนะ แค่นี้นะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับขอติดตามคลิปใหม่ครับ